สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การสนทนาเจาะลึกกันในวันนี้นะคะ เรากำลังจะมาสำรวจเนื้อหาจากพุทธศาสนาโดยตรงเลยค่ะ คือปัจจัยสูตรจากพระไตรปิฎกสังยุตตนิกายนิทานวรรคค่ะ
ครับผมพระสูตรนี้สำคัญมากครับ
ใช่ค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ พยายามจะทำความเข้าใจแก่นสำคัญสองอย่างที่พระพุทธเจ้าท่านอธิบายไว้ในพระสูตรนี้เลยนะคะ ก็คือปฏิจจสมุปบาทกับปฏิจจสมุปปันนธรรมค่ะ
ครับ
ซึ่งก็น่าจะเป็นหัวใจสำคัญเลยนะคะ ในการทำความเข้าใจธรรมชาติของสิ่งต่างๆ ตามแนวทางพุทธศาสนา
ใช่ครับ ใช่ แล้วสิ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับ เกี่ยวกับปัจจัยสูตรนี้ ก็คือการที่พระสูตรเน้นย้ำเลยว่า หลักการเหล่านี้เนี่ยมันเป็นเหมือนกฎธรรมชาติ
อ๋อกฎธรรมชาติ
ครับ เป็นสัจธรรมที่มีอยู่แล้ว ไม่ว่าพระพุทธเจ้าจะอุบัติขึ้นหรือไม่ก็ตาม คือมันมีอยู่ของมันอย่างนั้น พระองค์เป็นผู้ค้นพบความจริงนี้ แล้วก็นำมาเปิดเผยให้เราเข้าใจได้
โอ้ น่าสนใจจังค่ะ งั้นเรามาเริ่มเจาะลึกที่หลักการแรกกันเลยดีไหมคะ ปฏิจจสมุปบาทที่ว่านี่มันคืออะไรคะ ช่วยอธิบายให้เห็นภาพชัดๆหน่อยค่ะ
ครับ ปฏิจจสมุปบาทถ้าจะพูดให้เข้าใจง่ายที่สุดเลยนะครับ ก็คือกฎว่าด้วยการอาศัยกันเกิดขึ้นของสิ่งต่างๆ ครับ
อาศัยกันเกิดขึ้น
ใช่ครับ หลักการพื้นฐานคือ เพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมี หรือที่ในพระสูตรท่านเรียกว่า อิทัปปัจจยตา
อิทธปัจจยปา
ครับ มันคือความสัมพันธ์แบบเหตุกับผลที่มันต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆนะครับ พระสูตรท่านเปรียบเทียบว่าเป็นธาตุอย่างหนึ่ง
ธาตุหมายถึงดินน้ำลมไฟแบบนั้นหรือเปล่าคะ
อ๋อ ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ธาตุแบบดินน้ำลมไฟ แต่ในที่นี้หมายถึงสภาวะที่เป็นจริงตามธรรมชาติครับ เป็นกฎเกณฑ์ที่มันดำรงอยู่ของมันเอง
อ๋อ ค่ะค่ะ
คือเมื่อสิ่งที่เป็นเหตุปัจจัยเกิดขึ้นเนี่ย ผลที่มันสืบเนื่องกันก็จะเกิดขึ้นตามมาเสมอ พระพุทธเจ้าท่านทรงรู้แจ้งกฎข้อนี้ แล้วก็นำมาอธิบายให้เราเข้าใจได้ง่ายขึ้นครับ
เข้าใจหลักการแล้วค่ะ ว่าเป็นเรื่องเหตุปัจจัยที่ส่งผลต่อเนื่องกันไป แล้วในพระสูตรได้อธิบายกระบวนการนี้ไว้อย่างไรบ้างคะ เห็นว่ามีรายละเอียดเป็นขั้นตอนอยู่
ใช่ครับ มีอธิบายเป็นลำดับไว้ชัดเจนเลย ซึ่งมันแสดงให้เห็นวงจรที่ทำให้เกิดความทุกข์ขึ้นมาเลยนะครับ
วงจรแห่งทุกข์
ครับผม จุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ อวิชชา
อวิชชา
ครับ หรือความไม่รู้ในอริยสัจสี่ความไม่เข้าใจในธรรมชาติที่แท้จริงของสิ่งต่าง
ก็เพราะมีความไม่รู้นี่เอง
ๆ ถูกต้องครับ เพราะมีความไม่รู้หรืออวิชชาเป็นปัจจัยเนี่ย มันก็เลยก่อให้เกิดสังขาร
สังขาร
ครับ คือการปรุงแต่งกรรม ทั้งทางกาย ทางวาจา แล้วก็ทางใจ
อืม
พอมีสังขารเป็นปัจจัยก็ส่งผลต่อไปอย่างวิญญาณ
วิญญาณ
ครับ คือการรับรู้ทางอายตนะต่างๆ เช่นการเห็น การได้ยินอะไรพวกนี้ครับ
แล้วจากวิญญาณมันเชื่อมโยงไปสู่อะไรต่อคะ
วิญญาณก็เป็นปัจจัยให้เกิดนามรูปครับ
นามรูป
คือส่วนที่เป็นร่างกายหรือรูปธรรมเนี่ย แล้วก็ส่วนที่เป็นจิตใจหรือนามธรรม เช่นผูกความรู้สึก ความจำ ความคิด
ค่ะ
เมื่อมีนามรูปก็ย่อมมีสลายตนะ
ชลายตนะ ชื่อคุ้นๆค่ะ
ครับ ก็คือช่องทางการรับรู้ทั้ง 6 ของเรานี่เอง ตา หู จมูก ลิ้น กาย แล้วก็ใจครับ
อ๋อค่ะ พอมีช่องทางการรับรู้แล้วก็ต้องมีการรับรู้เกิดขึ้น
แม่นแล้วครับ นั่นก็คือผัสสะ
ผัสสะ
ครับ การกระทบกันระหว่างอายตนะภายใน อย่างเช่นตา ไปกระทบกับอายตนะภายนอกอย่างรูปภาพ แล้วก็มีวิญญาณคือการรับรู้ทางตาเกิดขึ้นพร้อมกัน 3 อย่างนี้รวมเป็นผัสสะ
อ๋อค่ะ การกระทบกัน
ใช่ครับ เมื่อเกิดผัสสะขึ้น ก็ย่อมเกิดเวทนาหรือความรู้สึกตามมา
เวทนา ความรู้สึก
ครับ อาจจะเป็นสุขก็ได้ เป็นทุกข์ก็ได้ หรือรู้สึกเฉยๆก็ได้
จุดนี้เหมือนจะสำคัญมากเลยนะคะ เวทนาหรือความรู้สึกนี่เอง
สำคัญมากครับ เพราะว่าเวทนานี้แหละ ที่เป็นปัจจัยสำคัญเลยที่ทำให้เกิดตัณหา
ตัณหา ความอยาก
ใช่ครับ ความทะยานอยาก พอรู้สึกสุขขึ้นมาก็อยากได้อีก อยากให้มันอยู่กับเราไปตลอด พอรู้สึกทุกข์ก็ไม่อยากได้ อยากจะผลักไสมันออกไป นี่แหละครับ คือตัณหา
แล้วความอยากหรือตัณหา มันก็นำไปสู่
นำไปสู่อุปาทานครับ
อุปาทาน
คือความยึดมั่นถือมั่นอย่างเหนียวแน่นเลยว่า สิ่งนั้นสิ่งนี้เป็นของเรา เป็นตัวเราหรือเป็นของตัวเรา
พอเกิดความยึดมั่น
ครับพอเกิดความยึดมั่นก็เป็นปัจจัยให้เกิดภพ
ภพ
ครับภพในที่นี้ก็หมายถึงภาวะเป็นอยู่ หรือ กระบวนการสร้างกรรมที่จะนำไปสู่การเกิดในภพภูมิต่างๆ ต่อไป
อ๋อ ค่ะค่ะ แล้วสุดท้ายของวงจรนี้คืออะไรคะ
เมื่อมีภพเป็นปัจจัย ก็ย่อมมีชาติครับ
ชาติคือการเกิด
ใช่ครับ การเกิดการปรากฏขึ้นของตัวตนในภพใหม่ แล้วพอมีการเกิดแล้วสิ่งที่ตามมาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยก็คือ ชรามรณะ
ความแก่และความตาย
ครับผม รวมถึงความทุกข์อื่น ๆ ที่เกิดตามมาอีกเพียบเลย เช่น ความโศกเศร้า ความคร่ำครวญ ความไม่สบายกาย ไม่สบายใจ ความคับแค้นใจต่างๆ
โห
นี่คือวงจรเลยครับที่มันหมุนเวียนไปไม่สิ้นสุด ถ้าเรายังไม่เข้าใจแล้วก็ยังตัดวงจรนี้ไม่ได้
โห ฟังดูแล้วเป็นกระบวนการที่แบบ ซับซ้อนเหมือนกันนะคะ แต่ก็เป็นเหตุเป็นผลเชื่อมโยงกันชัดเจนมากเลย จากความไม่รู้แค่จุดเดียวเนี่ยนำไปสู่กองทุกข์ ทั้งมวลได้เลยนะคะ
ใช่เลยครับ และพระสูตรยังให้ลักษณะสำคัญของกระบวนการปฏิจจสมุปบาทนี้ไว้อีกนะครับว่ามันเป็นตัทธตา
ตัทธตา
ครับ คือมันเป็นอย่างนั้นเองตามธรรมชาติของมัน แล้วก็เป็นอวิตถตา คือมันไม่คลาดเคลื่อนไปจากความเป็นจริงนี้เลย เป็นอนัญญถตา คือมันไม่เป็นไปอย่างอื่น และสุดท้ายก็คืออิทัปปัจจยตาที่เราคุยกันตอนแรก คือเพราะมีสิ่งนี้เป็นปัจจัย สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น ย้ำเลยครับว่ามันเป็นกฎธรรมชาติที่แน่นอนมากๆ
เข้าใจเรื่องปฏิจจสมุปบาทที่เป็นตัวกระบวนการหรือกฎแล้วค่ะ ทีนี้คำที่มักจะมาคู่กัน คือปฏิจจสมุปปันนธรรม อันนี้ล่ะคะ มันคืออะไรแล้วมันต่างกันยังไงคะ
ครับ ปฏิจจสมุปปนธรรมก็คือสภาวะธรรม หรือสิ่งต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นโดยอาศัยเหตุปัจจัยในกระบวนการปฏิจจสมุปบาทที่เราเพิ่งคุยกันไปเมื่อกี้นี้เองครับ
อ๋อ
ถ้าจะให้เปรียบเทียบนะครับ ถ้าปฏิจจสมุปบาทคือกฎหรือกระบวนการ ตัวปฏิจจสมุปปนธรรมก็คือผลหรือสิ่งที่เกิดขึ้นจากกฎหรือกระบวนการนั้นๆนะครับ
หมายถึงองค์ประกอบแต่ละอย่างในวงจรที่เราไล่กันมาแต่กี้ อย่างเช่น อวิชชา สังขาร เวทนา ตัณหา ไปจนถึงชรามรณะ พวกนี้ทั้งหมดเลยคือปฏิจจสมุปปนธรรมหรอคะ
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ ทุกองค์ประกอบในวงจรนั้นแหละครับ ตั้งแต่ต้นจนจบ ล้วนเป็นปฏิจจสมุปปนธรรมทั้งสิ้น คือมันเป็นสภาวะที่เกิดขึ้นเพราะอาศัยปัจจัยอื่นๆ มาปรุงแต่งมันขึ้นมา
ค่ะ
และพระสูตรก็ได้อธิบายลักษณะร่วมกันของธรรมเหล่านี้ไว้อย่างชัดเจนมากครับ
มีลักษณะร่วมกันยังไงบ้างคะ
โดยสรุปก็คือว่าธรรมทั้งหลายที่เกิดขึ้นเพราะอาศัยปัจจัยเหล่านี้ หรือปฏิจจสมุปปนธรรมเนี่ยนะครับ ล้วนมีลักษณะพื้นฐานเหมือนกันหมดเลยคือ
คือ
1. มันไม่เที่ยงครับ หรืออนิจจัง เกิดขึ้นตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป 2. มันถูกปัจจัยปรุงแต่งขึ้นมา หรือสังคตะ ไม่ได้เกิดขึ้นเองลอยๆ
อืม
3. มันต้องอาศัยสิ่งอื่นเกิดขึ้น หรือปฏิจจสมุปปนะ และ 4. โดยธรรมชาติของมันแล้วเนี่ย มันมีความสิ้นไป เสื่อมไป จางคลายไป และดับไปเป็นธรรมดา
อืม น่าคิดนะคะ แสดงว่าไม่ว่าจะเป็นตัวกระบวนการเอง ปฏิจจสมุปบาท หรือว่าผลที่เกิดขึ้นในกระบวนการนั้น ปฏิจจสมุปปานธรรม ทั้งสองอย่างนี้ล้วนชี้ไปที่ความไม่แน่นอน ความเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ไม่ใช่สิ่งที่เราจะยึดถือเป็นแก่นสารอะไรถาวรได้เลย
ใช่ครับ นั่นคือหัวใจสำคัญเลย ทุกอย่างในวงจรแห่งเหตุปัจจัยนี้ ล้วนแต่เป็นสภาวะที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่แค่ชั่วคราว แล้วก็ดับไปตามเหตุปัจจัยของมัน ไม่มีอะไรเลยที่เป็นตัวตนแท้จริง หรือเป็นแก่นสารที่คงที่ถาวรอยู่ได้
ค่ะ
และนี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากๆครับ เพราะพระสูตรกล่าวต่อไปว่า เมื่อไรก็ตามที่อริยสาวก
อริยสาวก
ครับ ซึ่งผู้รู้ท่านอธิบายว่า หมายถึงผู้บรรลุธรรมขั้นต้น คืออย่างน้อยก็ต้องเป็นพระโสดาบันขึ้นไปนะครับ เมื่อท่านได้เห็นความจริงของปฏิจจสมุปบาท คือกระบวนการเหตุปัจจัยเนี่ย กับปฏิจจสมุปปนธรรม คือสภาวะธรรมที่ไม่เที่ยงที่เกิดจากเหตุปัจจัยเหล่านี้ อย่างแจ่มแจ้งด้วยปัญญาอันชอบ หรือมรรคปัญญาตามที่มันเป็นจริง ๆ แล้วเนี่ย
แล้วจะเกิดอะไรขึ้นคะ เมื่อเห็นความจริงข้อนี้แล้ว
อริยสาวกท่านนั้นจะสามารถละความสงสัยบางอย่างเกี่ยวกับตัวเองได้อย่างเด็ดขาดเลยครับ
ความสงสัย น่าสนใจมากค่ะ เป็นความสงสัยเกี่ยวกับอะไรเหรอคะ
เป็นความสงสัยเกี่ยวกับเรื่องตัวตนนี่แหละครับ ในช่วงเวลาต่างๆกันไป พระสูตรระบุไว้ชัดเจนเลยคือ
ค่ะ
1. ความสงสัยในอดีต เช่น เราเคยมีตัวตนในอดีตไหม ถ้าเคยมีเราเคยเป็นอะไร เป็นแบบไหนกันแน่
อืมอืม
2. ความสงสัยในอนาคต แล้วในอนาคตล่ะ เราจะยังมีตัวตนอยู่ไหม จะไปเกิดเป็นอะไร จะเป็นอย่างไรต่อไป
ค่ะ
และ 3. ความสงสัยในปัจจุบันขณะนี้เลยคือ ตอนนี้เนี่ยเรามีตัวตนอยู่จริง ๆ หรือเปล่า หรือว่าไม่มี และเราเป็นอะไรกันแน่ เราเป็นอย่างไร ไอ้ที่เรียกว่าสัตว์ หรือตัวตนเนี่ยมันมาจากไหน แล้วมันจะไปไหนต่อ
โอ้โห นี่มันคำถามใหญ่ ๆ ที่อยู่ในใจของใครหลาย ๆ คนเลยนะคะเนี่ยเกี่ยวกับว่าเราคือใคร มาจากไหน จะไปไหน อะไรแบบนี้ แล้วทำไมการเห็นแจ้งในปฏิจจสมุปบาท กับปฏิจจสมุปปันนธรรม ถึงช่วยให้หายสงสัยในเรื่องพวกนี้ได้ล่ะคะ มันเชื่อมโยงกันยังไง
มันเชื่อมโยงกันโดยตรงเลยครับ เพราะว่าเมื่ออริยสาวกท่านเห็นตามความเป็นจริงแล้ว ว่าสิ่งที่เรายึดถือ หรือสมมุติเรียกว่าตัวตนบ้าง เราบ้าง สัตว์บ้างเนี่ย
ค่ะ
จริง ๆ แล้วมันไม่มีแก่นสารอะไรที่เที่ยงแท้ถาวรเลย แต่มันเป็นเพียงแค่กระบวนการของเหตุปัจจัยต่างๆ ที่อาศัยกันเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปอย่างต่อเนื่องเท่านั้นเอง
อ๋อ
นั่นก็คือปฏิจจสมุปบาทใช่ไหมครับ และสภาวะแต่ละอย่างที่ประกอบกันขึ้นมาเป็นชีวิต เป็นตัวเราเนี่ย อย่างร่างกาย ความรู้สึกความคิด มันก็ล้วนแต่เป็นผลที่เกิดจากเหตุปัจจัย
คือปฏิจจสมุปปันนธรรม
ถูกต้องครับ ซึ่งก็มีลักษณะไม่เที่ยง เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ไม่ใช่ตัวเราหรือของเราจริง ๆ เลย
พอจะเห็นภาพแล้วค่ะ คือพอเข้าใจว่ามันเป็นแค่กระบวนการไหลไปของเหตุปัจจัยที่ไม่มีแก่นแท้
ใช่ครับ เมื่อปัญญาเห็นแจ้งความจริงแบบนี้แล้ว ความยึดมั่นถือมั่นว่ามีตัวตนที่เที่ยงแท้แน่นอนในอดีตก็ดี ปัจจุบันก็ดีหรือในอนาคตก็ดี มันก็คลายลงไปเองโดยธรรมชาติเลย
ค่ะ
พอเห็นแล้วว่าเฮ้ยมันไม่มีอยู่จริงตั้งแต่แรก และคำถามหรือความสงสัยต่างๆ ที่มันตั้งอยู่บนฐานคิดว่ามีตัวตนจริง ๆ อยู่เน่ยเช่น ตัวฉันในอดีตเป็นยังไง ตัวฉันในอนาคตจะเป็นยังไง ตอนนี้ฉันเป็นอะไร มันก็เลยหมดความหมายไปโดยปริยาย
อ๋อ เพราะฐานของคำถามมันไม่ใช่ความจริง
ใช่ครับ ความสงสัยเหล่านั้นมันเกิดจากความไม่รู้ หรืออวิชชา พอปัญญาเกิดขึ้นเห็นความจริงแล้ว ความสงสัยมันก็ดับไปเอง
เข้าใจชัดเจนขึ้นมากเลยค่ะ สรุปแล้วการสนทนาของเราวันนี้ ก็ได้เจาะลึกไปที่ 2 หลักการสำคัญจากปัจจัยสูตรนะคะ คือ ปฏิจจสมุปบาท ซึ่งเป็นกฎธรรมชาติว่าด้วยการอาศัยกันเกิดขึ้นของสิ่งต่างๆ เป็นกระบวนการของเหตุและผลที่ต่อเนื่องกันไป
ครับผม
และปฏิจจสมุปปันนธรรม คือตัวสภาวะธรรมต่างๆ ที่เป็นผลผลิตจากกระบวนการนั้น ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยล้วนมีลักษณะไม่เที่ยง เปลี่ยนแปลงไปตามเหตุปัจจัย ไม่มีแก่นสารถาวรเลย
ถูกต้องครับ และการทำความเข้าใจ2หลักการนี้อย่างลึกซึ้งเนี่ย มันชี้ให้เราเห็นภาพรวมของธรรมชาติได้ชัดเจนมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งกระบวนการเกิดทุกข์
ค่ะ
ว่าความทุกข์ทั้งหลายที่เราเจอกันอยู่เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นความแก่ ความเจ็บ ความตาย ความพลัดพราก ความผิดหวัง ต่างๆ นานา มันไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆ นะครับ แต่มันเป็นผลปลายทางที่สืบเนื่องมาจากเหตุปัจจัยต่างๆ ที่ส่งต่อกันมาเป็นทอดๆเลย โดยมีอวิชชาหรือความไม่รู้เป็นต้นตอสำคัญที่สุด
และในทางกลับกัน การเข้าใจเรื่องนี้ก็ชี้ทางออกจากทุกข์ให้เราด้วย
แน่นอนครับ เพราะเมื่อเรารู้แล้วว่าทุกข์มันเกิดจากเหตุปัจจัย เราก็สามารถดับทุกข์ได้ โดยการเข้าไปจัดการที่เหตุปัจจัยเหล่านั้นในวงจรนี้แหละครับ
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำลายอวิชชา ซึ่งเป็นรากเหง้าของปัญหาทั้งหมด การเข้าใจปฏิจจสมุปบาทจึงเป็นเหมือนกุญแจดอกสำคัญเลยครับ ที่จะนำไปสู่การดับทุกข์ตามแนวทางพุทธศาสนานั่นเอง
ค่ะ ฟังดูเป็นหลักการที่ลึกซึ้งแล้วก็สำคัญมากๆเลยนะคะ แล้วทั้งหมดที่เราคุยกันมาวันนี้ค่ะ มันมีความหมายหรือว่ามีนัยยะอะไรให้ผู้ฟังได้ลองนำไปคิดต่อยอดบ้างคะ
ครับ อันนี้เป็นคำถามที่ดีมากครับ สิ่งที่น่าจะลองนำไปคบคิดต่อยอดดูนะครับ จากการทำความเข้าใจเรื่องปฏิจจสมุปบาท และปฏิจจสมุปปนธรรมก็คือ
คือ
ถ้าหากว่าทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเราเนี่ย แม้กระทั่งความคิด ความรู้สึก หรือแม้แต่ความเป็นตัวเราที่เรารับรู้อยู่ทุกขณะจิตนี้ มันเป็นเพียงแค่ผลลัพธ์ที่เกิดจากการทำงานของเหตุปัจจัยต่างๆ ที่มันสืบต่อกันมาอย่างซับซ้อนมากๆนะครับ นับเนื่องมาจากอดีตจนถึงปัจจุบัน โดยมีอวิชชา เวทนา ตัณหา อุปาทานเป็นองค์ประกอบสำคัญ
ค่ะ
คำถามที่ตามมาก็คือ แล้วสิ่งนี้มันกำลังบอกอะไรเรา เกี่ยวกับธรรมชาติที่แท้จริงของสิ่งที่เราเรียกว่าตัวตนของเรา
อืม
และมันส่งผลกระทบอย่างไรต่อความเชื่อเรื่องเจตจำนงอิสระ หรือ free will ที่เราคิดว่าเรามีอำนาจในการควบคุมตัดสินใจ หรือเลือกทางเดินชีวิตของเราเองในแต่ละวัน
โห น่าคิดมากค่ะ
ครับ ถ้าทุกอย่างมันเป็นไปตามเหตุปัจจัยหมดเลย แล้วผู้เลือกหรือผู้ควบคุมที่แท้จริงนั้น มันคืออะไรกันแน่ อันนี้อาจจะเป็นคำถามที่ ทิ้งไว้ให้ลองนำกลับไปพิจารณาดูนะครับ อาจจะนำไปสู่ความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เกี่ยวกับตัวเอง แล้วก็โลกที่เราอาศัยอยู่ก็เป็นได้ครับ
ค่ะ เป็นประเด็นที่น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ ที่จะนำกลับไปขบคิดกันต่อ